สวัสดีค่ะ พบกันนะคะกับห้องเรียนออนไลน์ครูบุ๋มนะคะ โดยวันนี้นะคะครูก็จะมานักเรียนเกี่ยวกับการสร้างฟอร์มนะคะ เพื่อใช้ในการทำเป็นแบบสอบถามนะคะ หรือว่าแบบประเมินความพึงพอใจต่างๆนะคะ เราก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะคะสำหรับการทำแบบทดสอบด้วยก็ได้นะคะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะโดยเริ่มต้นนะคะ เราก็เข้าหน้าเว็บไซต์ของ Google นะคะ จากนั้นเนี่ยนะคะ เราก็ลงชื่อเข้าสู่ระบบแบบนี้ ใช้บัญชีนะคะของ Gmail เนาะ ใส่อีเมล ใส่รหัสผ่านนะคะ ปกติของเราเลย จากนั้นนะคะเราไปที่จุด 9 จุดตรงนี้นะคะ เพื่อเลือกแอปพลิเคชันนะ เราลองเลื่อนดูนะคะ ก็จะมีแอปต่างๆให้เราเลือกใช้เยอะแยะเลยนะคะ เราก็ไปที่ฟอร์มนะคะไอคอนของเขานะคะก็จะเป็นสีม่วงๆแบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะในหน้าแบบฟอร์มของเขาเนี่ยนะคะก็จะมีเทมเพลตนะคะที่สำหรับการใช้งานเนี่ยสำเร็จรูปแล้วนะคะ ก็มีให้เราเลือกนะคะอยู่ประมาณ5 เทมเพลตนะคะ ทีนี้เราเองเนี่ยนะคะจะเอาไปใช้เนี่ยนะคะ เราก็สามารถที่จะเลือกแล้วก็ไปแก้ไขได้นะคะสำหรับใช้ในการทำแบบประเมินความพึงพอใจของเรานะคะ เราก็เลือกทำแบบว่างๆก็ได้ค่ะ ทีนี้เรามาดูนะคะเครื่องมือการทำงานนะคะของฟอร์ม ในนี้นะคะเราสามารถแก้ไขชื่อได้ เช่น แบบประเมินความพึงพอใจ ครูก็ตั้งชื่อนะคะเป็นแบบประเมินความพึงพอใจในการใช้งานเว็บบล็อกนะคะ ในที่นี้นะคะครูก็จะสมมุติว่าครูทำเว็บบล็อกขึ้นมา1เว็บบล็อก แล้วก็ให้คนเข้าไปเยี่ยมชมนะคะ มีแบบประเมินความพึงพอใจให้เขานะคะ อยู่ในเว็บบล็อกให้เขาแบบ ประเมินเว็บให้เรานะคะ ว่าเขามีความพึงพอใจอยู่ในระดับไหนนะคะ หรือว่าในแต่ละด้าน เช่น การใช้สี การใช้ตัวอักษร การออกแบบ การร้อยเรียงเนื้อหาของเราเนี่ยนะคะ มันมีความเหมาะสมหรือว่าอาจจะต้องปรับปรุงนะคะในด้านใด แล้วก็เราสามารถนะคะที่จะเอาลิงก์ของแบบประเมินเนี่ยนะคะ ไปใส่ไว้ในเว็บบล็อกของเราก็ได้นะคะ ให้เขาช่วยประเมินงานของเรา ทีนี้นะคะ เราเปลี่ยนข้างบน ตรงนี้ก็จะเปลี่ยนด้วยเช่นกันนะคะ คำอธิบายแบบฟอร์มนะคะ เราก็ใส่ไปนะคะ เป็นคำชี้แจงก็ได้ หรือคำแนะนำนะคะ กรุณาตอบแบบประเมิน ความพึงพอใจ ดังนี้ ครูก็จะให้มีส่วนที่1นะคะ ตอบคำถามข้อมูลส่วนตัว ส่วนที่2นะคะ ให้เป็นแบบประเมิน ในส่วนของแบบประเมินความพึงพอใจนะคะ ครูก็จะใส่นะคะที่เป็น rating scale นะคะ 5 ระดับนะคะ โดยก็จะมีระดับมากที่สุดนะคะ พึงพอใจมาก พึงพอใจปานกลาง พึงพอใจ น้อยและก็พึงพอใจน้อยที่สุดนะคะ ในกรณีที่เป็นการเพิ่มคำถามนะคะ เราจะกดเครื่องหมายบวกตรงนี้ แต่ถ้าเราเพิ่มแล้วนะคะ เราไม่ต้องการเราก็สามารถที่จะกดลบได้นะคะ โดยเราก็สามารถนะคะนำเข้าคำถามนะคะ ที่เรามีไฟล์งานของเราอยู่แล้วเนี่ยนะคะนำเข้ามาได้นะคะ สามารถเพิ่มชื่อและรายละเอียดได้นะคะ เพิ่มรูปภาพนะคะในคำถามของเราเพิ่มวิดีโอนะคะ หรือว่าที่เป็นวิดีโอจาก YouTube โดยการค้นหานะคะ หรือว่าแทรกที่เป็น URL นะคะค่ะแล้วก็เพิ่มส่วน ทีนี้นะคะของเราเนี่ยเราบอกว่าเราแบ่งไว้เป็น 2 ส่วนนะคะ ส่วนที่ 1 กับส่วนที่ 2 ครูก็จะสร้างเป็นส่วนเพิ่มส่วนตรงนี้ขึ้นมานะคะ พอเพิ่มมาแล้วนะคะ ตรงนี้มันขึ้นมาตรงนี้เป็นคำถามเนาะเราไม่ต้องการเราก็ลบทิ้งไปก่อนก็ได้นะคะ พอเพิ่มส่วนมาแล้วส่วนที่1เนี่ยนะคะ เราก็คัดลอกตรงนี้มาใส่ได้เลยนะคะ ทีนี้เราอยากรู้นะคะข้อมูลของผู้ตอบแบบสอบถามของเราเนี่ยนะคะ ในระดับไหนเราก็สร้างนะคะ เพิ่มคำถามได้เลย กดปุ๊บเพิ่มคำถามนะคะ ทีนี้คำถามที่เราเพิ่มขึ้นมาเนี่ยนะคะ การถามเนี่ยมีถามหลายรูปแบบค่ะ เช่น การให้เขาตอบสั้นๆนะคะ หรือว่าตอบแบบอธิบายความยาวๆนะคะ ก็จะเป็นการใช้แบบย่อหน้านะคะ หรือว่าถ้าตอบหลายตัวเลือกอย่างเช่น ที่เป็นคำตอบกขคง A B C D อะไรเงี้ยนะคะ ก็เป็นหลายตัวเลือกแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เขาติ๊กหรือว่าทำเครื่องหมายนะคะ ได้มากกว่า 1 คำตอบนะคะ เราก็ใช้ การใช้ช่องทำเครื่องหมายนะคะ ถูกแทนนะคะ แล้วก็ ถ้าเป็นกรณีที่เรามีคำตอบจำนวนมาก แล้วก็ต้องการให้เขาเนี่ยนะคะ ตอบข้อมูลที่มันถูกต้องนะคะ อย่างเช่นที่เป็นเดือนเกิดนะคะ วันที่หรือ list เมนูเกี่ยวกับตำแหน่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องการให้เขาแบบตอบที่มันถูกต้องอ่ะ โดยที่เขาไม่ต้องพิมพ์เองอ่ะ เราก็ใช้การเลื่อนลง ให้เขาสามารถแทรกรูปภาพนะคะ หรือว่าไฟล์เอกสารได้ เราก็ใช้วิธีการกดอัปโหลดไฟล์นะคะ ทีนี้นะคะในแบบประเมินของเราเนี่ยนะคะ มันก็จะมีลักษณะของสเกลเชิงเส้นนะคะ ตารางตัวเลือกหลายข้อ แล้วก็ตารางช่องทำเครื่องหมายนะคะ แบบนี้ก็จะใช้ในเรื่องของแบบประเมินต่างๆนะคะ ซึ่งก็จะมีลักษณะคล้ายๆกันนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าเราจะไปใช้ในงานด้านไหนเนาะ เดี๋ยวเราก็จะทำประมาณนี้แหละ แต่ขออธิบายก่อนนะคะ แล้วก็มีการตอบคำถาม เช่นพวกวันที่นะคะ ที่เราให้เขาเลือกนะคะในปฏิทินนะคะ แล้วก็เวลา แล้วก็ให้เขาตอบตรงนี้ได้ ข้อแรกของเรานะคะ เราให้เขาตอบแบบหลายตัวเลือกแล้วกันนะคะ เพราะเราจะถามกลุ่มคนว่าใครบ้างที่มาดูเว็บบล็อกของเรานะคะคำถามก็คือเราก็จะถามเขาเกี่ยวกับเรื่องเพศที่มีผลต่อการเข้ามาดูบล็อกของเรานะคะ ว่าเพศชายหรือว่าเพศหญิงเข้ามาดูมากกว่ากัน ก็จะเป็นแบบนี้นะคะเราบังคับเขาตอบไหม ถ้าบังคับเราก็ตอบว่าจำเป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะเราก็สามารถกดทำสำเนาตรงนี้ได้ เราจะถามเรื่องเพศแล้วนะคะ เราจะถามกลุ่มอายุไหม เช่นบล็อกของเรานะคะ เหมาะกับคนอายุเท่าไหร่นะคะ เป็นวัยรุ่นนะคะ วัยทำงาน หรือว่าวัยผู้สูงอายุนะคะ ที่เข้ามาดูเว็บไซต์เรานะคะ เราก็ถาม เกี่ยวกับอายุ ช่วงอายุก็ได้ สมมตินะคะ ก็จะเป็น 13 ก็ได้ สมมติว่าเป็นน้องม.1 แล้วกันเนาะ ถึง 18 ปี เป็นช่วง วัยรุ่นนะคะ ต่อไปก็จะเป็นวัยทำงาน และก็ตัวเลือกสุดท้ายนะคะ เราอาจจะใช้ 30 ปีขึ้นไป สมมติว่าเราอยากสำรวจแค่คนประมาณกลุ่มนี้แล้วกันเนาะ ซึ่งข้อมูลตรงนี้นะคะ เวลาที่เราเก็บนะคะ ในแต่ละข้อคำถามเนี่ย เราก็ต้องดูว่าข้อมูลที่เราสำรวจนะคะ เอาไปใช้เกี่ยวกับเรื่องใดนะคะ หรือว่าเอาไปวิเคราะห์ข้อมูลเกี่ยวกับงานประเภทไหนนะคะ จำเป็นที่จะต้องรู้ข้อมูลอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เก็บตามช่วง นะคะ ที่เราต้องการ ทีนี้ต่อมานะคะ เราก็จะลองนะคะ สมมุติว่าเราต้องการให้เขากรอกข้อมูลอื่นๆนะ อันนี้ตัวอย่างของการตอบ เห็นไหม มันก็จะเป็นกล่องข้อมูลแบบนี้ให้เราตอบสั้นๆได้นะคะ ตอบแบบย่อหน้า มันก็จะเป็นกล่องข้อความแบบยาว หลายตัวเลือกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อย่างที่เราใช้กัน ช่องทำเครื่องหมาย เช่น สมมุติว่าเราต้องการสอบถามเขาว่าเข้ามาในเว็บบล็อกของเราทำไม เช่น ศึกษาความรู้ เพื่อความบันเทิงหรือผ่อนคลายนะคะ มีอะไรอีก สนุกน่าติดตาม อารมณ์ประมาณนี้นะคะ ก็คือเราอาจจะสอบถามเขาแบบนี้ก็ได้ คือเขาก็สามารถเลือกตอบได้มากกว่า1ข้อนะคะ ในกรณีที่เป็นแบบนี้เนาะ หรือถ้าเป็นเลื่อนลงนะคะ เลื่อนลง ก็จะเป็นลักษณะของการตอบเหมือนกัน แต่ตอบได้อย่างเดียวแหละนะคะ แต่ว่ามันก็จะมีเป็น list drop down นะคะ เป็น list เมนูให้เราเลือกนะคะ แบบนี้เลื่อนลง ลองไปดูตัวอย่างสิ ถ้าเราไม่มั่นใจนะคะ ว่าสิ่งที่เราเลือกมันถูกต้องไหมนะคะ เราก็มาดูกดดูตรงนี้นะคะ แสดงตัวอย่าง ปึ๊บ อย่างเงี้ยนะคะ ที่เป็นเลื่อนลง เราลองไปกดแบบอื่นสิ ในกรณีที่เป็น ช่องทำเครื่องหมาย นะคะ ช่องทำเครื่องหมายก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ เราก็ลองดูตัวอย่างนะคะ ตรงนี้ก็ได้ ในเมนูแสดงตัวอย่างนะคะ เราไปกันต่อค่ะ ทีนี้นะคะในบล็อกของเราครูก็จะถามเพียงเท่านี้เนาะ แล้วครูก็จะ นี่ครูก็จะลบทิ้งไปก่อน เพราะว่าครูไม่ต้องการ ต่อมานะคะ เราจะทำส่วนที่2นะคะ ครูก็จะไปกดนะคะ เครื่องหมายเพิ่มส่วน ก็จะเป็นส่วนที่2นะคะ เราก็สามารถก๊อปข้อมูลตรงนี้มาใส่ได้เลย วิธีการกด enter ลงนะคะ แล้วก็ถ้ามันกดไม่ได้เราก็กด shift enter นะคะ กดปุ่ม shift แล้วก็ enter ลงมา แบบนี้ ต่อไปนะคะ เราก็จะใส่ข้อคำถามนะคะ โดยการเพิ่มคำถาม แล้วคำถามของเรานะคะ เราจะใช้แบบตารางตัวเลือกหลายข้อนะคะ ครูจะใช้อันนี้แทน จากนั้นนะคะคำถามของครูนะคะ ก็จะเป็นหัวข้อเรื่องที่1นะคะ การออกแบบเว็บบล็อก การออกแบบเครื่องมือเมนูนำทางนะคะ ตัวอย่างเช่นปุ่มต่างๆนะคะ ออกแบบเป็นยังไงบ้างนะคะ อันที่2ก็จะถามเกี่ยวกับเรื่องของการออกแบบหน้าเว็บบล็อก อันที่3การออกแบบจัดวางตัวอักษรนะคะ การจัดวางภาพประกอบ แล้วก็จะเป็นคอลัมน์นะคะ ที่เป็นคอลัมน์อันแรกนะคะว่าเขาอยู่ในระดับไหน เช่น มากที่สุด มาก ปานกลาง น้อยนะคะ แล้วก็น้อยที่สุด การเพิ่มลูกเล่นหรือสื่อวิดีทัศน์วิดีโอต่างๆนะคะ แบบนี้นะคะ ใน 5 ข้อแรกเนาะ ก็ต้องมีคำตอบทุกแถวแล้วกันนะคะ ต่อไปครูก็จะทำสำเนานะคะ ก็จะเป็นคำถามส่วนที่2นะคะ หรือหัวข้อประเด็นที่2ก็คือเรื่องของการนำเสนอข้อมูลนะคะ บนเว็บบล็อกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่เหมือนเดิมตรงนี้นะคะ เราก๊อปมาแล้วนะคะ ก็ไม่ต้องใส่ แต่เราก็จะมาแก้ไขตรงนี้แทนนะคะ เช่นข้อมูลถูกต้องเชื่อถือได้นะคะ ข้อที่2นะคะ การสะกดคำ การเล่าเรื่องนะคะ หรือถ่ายทอดบทความ การตอบคำถาม การแสดงความคิดเห็น ตัวอักษรอ่านง่ายชัดเจนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ นักเรียนถ้ามีหลายข้อนะคะ นักเรียนก็ทำแบบนี้เพิ่มเติมไปได้เรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราก็จะมาดูนะคะ ตัวอย่างของงานที่เราทำนะคะ โดยการกดแสดงตัวอย่าง อันนี้เราอาจจะต้องกดตอบไปก่อน เพศหญิง อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะที่เราทำนะคะ ข้อที่ 1 ข้อที่ 2 แบบนี้นะคะ โอเคแหละ แสดงว่าเราทำถูกต้องแล้วนะคะ เราอย่าลืมตรวจสอบคำถูกคำผิดตรงนี้ด้วยนะ กลับไปงานของเราต่อค่ะ ทีนี้เราสามารถที่จะตกแต่งได้ค่ะ กดปรับแต่งธีมนะคะ เลือกสีสัน ที่เราชื่นชอบนะคะ รูปแบบอักษรนะคะ คือเราก็ลองเปลี่ยนเป็นทางการ ตกแต่ง มันเอาตัวอักษรที่มันอ่านง่ายเนาะ ก็เป็นพื้นฐานแล้วกันนะคะ เหมือนไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็นะคะ เรายังสามารถนะคะที่จะกดเลือกรูปภาพนะคะ ตกแต่งแบบประเมินของเราได้นะคะ ก็เลือกรูปภาพ ปึ๊บ เป็นสีเขียวมิ้นท์ ทีนี้ถ้านักเรียนนะคะทำงานของนักเรียนเนี่ยนะคะ แล้วนักเรียนรู้สึกว่า เฮ้ย หัวข้อเนี่ยมันน่าจะใส่ข้อมูลอะไรนะคะ หรือว่าใส่โลโก้สัญลักษณ์อะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะ นักเรียนจะออกแบบยังไงนะคะ แนะนำให้นักเรียนนะคะ เข้าเว็บไซต์ Canva ค่ะ Canva กดเข้าไปได้เลยนะคะ พอกดเข้ามาในนี้แล้วนะคะ เราก็เข้าสู่ระบบค่ะ ซึ่งครูได้ทำการแจกนะคะ ID กับนักเรียนไปแล้ว นักเรียนก็สามารถเข้าสู่ระบบได้เลย ซึ่ง ID ที่ครูแจกนะคะ ก็จะเป็น ID ฟรีเนาะ เราก็กลับเข้าไปดูนะคะ ในนี้นะคะ เราจะออกแบบ header นะคะ ของแบบประเมิน ลองเซิร์ชว่า Google Form ได้ค่ะ ก็จะมีแบบนี้ให้เรานะคะ Google Form สำเร็จรูปเลยนะคะ เราจะใช้ของเขาเลยก็ได้ หรือว่าเราจะออกแบบใหม่ก็ได้นะคะ ก็ลองเลือกอันนี้ปึ๊บ กด Customize นะคะ this template ก็คือเราจะใช้ template นี้นะคะ กดไปได้เลยปึ๊บ มาแล้วนะคะ ทีนี้เราก็ทำการแก้ไขค่ะ แบบประเมินความพึงพอใจ ออกมา ฟอนต์นะคะ เราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้ ถ้าต้องการความเป็นทางการนะคะ หรือว่าไม่เป็นทางการก็ปรับแต่ง นักเรียนก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้นะคะ กับงานอื่นๆของเราได้ด้วยเช่นกันนะคะ อย่างรูปตรงนี้นะคะ เราสามารถกดลบได้ แล้วก็เอารูปของเรานะคะ ที่เราอัปโหลดนะคะ เราก็กดตรงนี้นะ อัปโหลดมีเดีย เลือก device นะคะ แล้วก็ไปเลือกรูปที่เรามีอยู่นะคะ เอามาใช้ เป็นโลโก้เว็บบล็อกของครูเอง แล้วก็เลือกนะคะ แล้วเราก็ กดเลือกรูปตรงนี้นะคะ มาใส่ ปึ๊บ แบบนี้เห็นไหมเอ่ยนะคะ สีจะเปลี่ยนไหมนะคะ เราเปลี่ยนได้นะคะ กดตรงนี้นะ จะเป็นสีเขียวมิ้นท์ ฟอนต์ก็เปลี่ยนได้นะคะ รูปภาพเปลี่ยนได้ เปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ หรือว่าจะหาของตกแต่งเพิ่มเติมนะคะ มาใส่ในงานของเรา ก็ย่อมได้เช่นกันนะคะ ตัวอย่างเช่นนะคะ ครูก็จะเอาอันนี้มาใส่เพิ่มแล้วกัน เป็นขอบ แล้วก็กดนะคะ ย้ายไปไว้ด้านหลังสุดค่ะ send to back ปึ๊บ แบบนี้นะคะ ทีนี้นะคะ เราก็ตรวจสอบความเรียบร้อยนะคะ ก่อนที่จะเซฟนะคะ การเซฟนะคะ เราก็ไปที่ดาวน์โหลดนะคะ การดาวน์โหลดนะคะ สามารถดาวน์โหลดไฟล์ได้หลากหลายรูปแบบค่ะ เช่นไฟล์ PNG นะคะ ไฟล์JPEG นะคะ ไฟล์ที่เป็นไฟล์ PDF นะคะ ไฟล์ GIF นะคะ ที่เป็นไฟล์ภาพเคลื่อนไหวนะคะ หรือแม้กระทั่งไฟล์ที่เป็นวิดีโอนะคะ เราก็สามารถที่จะดาวน์โหลดได้นะคะ ครูก็ดาวน์โหลดเป็นไฟล์ PNG เนาะ แล้วก็กดดาวน์โหลดนะคะ พอกดดาวน์โหลดแล้วนะคะ เรากลับไปที่แบบประเมินความพึงพอใจของเรานะคะ เดิมทีเนี่ยนะคะ เรากดตรงคำว่าอัปโหลดรูปภาพนะคะ แล้วเราก็มาเลือก กดอัปโหลดตรงนี้ จากนั้นนะคะ กดเรียกดู แล้วเราก็เลือก ไฟล์งานนะคะ ที่เราดาวน์โหลดไว้ จากนั้นนะคะ กดเสร็จสิ้น ปึ๊บ ลองปรับเปลี่ยนสีนะคะ ตามชอบใจของเรา ค่ะ และนี่ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะ แบบฟอร์มของเรานะคะ ที่เราสร้างขึ้นมา ปึ๊บ ก็ตอบคำถามได้นะคะ เพศหญิง ทดสอบการตอบ มากที่สุด มาก ปานกลาง ทดสอบแรนดอมการตอบนะคะ แล้วก็กดส่งนะคะปึ๊บ พอเรากดส่งตรงนี้นะคะ เราสามารถส่งเพิ่มคำตอบได้อีกนะคะ กดไปเลย แบบนี้ก็จะกลับมาสู่หน้าส่งคำตอบนะคะ ทีนี้เรากลับไปดูที่แบบประเมินความพึงพอใจของเรา เราจะพบว่ามันมีการตอบกลับแล้ว1ครั้ง ก็คือครั้งที่ครูตอบเมื่อสักครู่นี้เอง เรากดเข้าไปดูค่ะ เขาก็จะมีนะคะ ข้อมูลสำหรับการตอบเนี่ยนะคะ ของบุคคลที่มาตอบแบบสอบถามนี้นะคะ แล้วก็นำเสนอในรูปแบบของกราฟ ซึ่งเรานะคะสามารถดูได้ง่ายเนาะ แล้วก็เอาไปใช้ในการวิเคราะห์ข้อมูลได้ แต่ถ้าเราต้องการนะคะ เอาไปใช้ในการทำข้อมูลอย่างอื่นนะคะ เราก็สามารถกดสร้าง spreadsheet ตรงนี้ได้ค่ะ แล้วก็กดสร้าง ก็จะมาในรูปแบบของ spreadsheet นะคะ ที่มันหน้าตาเหมือนกับ Excel เนาะ ก็จะมีข้อมูลการตอบนะคะ รวมถึงการประทับตาหรือว่าประทับเวลาไว้ด้วยนะคะ เรากลับมาดูตรงนี้อีกนะคะ มันสามารถตั้งค่าอะไรได้บ้าง ตัวอย่างเช่นถ้าเรากดตรงจุด3จุดตรงนี้นะคะ เราสามารถรับการแจ้งเตือนอีเมลนะคะ เมื่อมีคำตอบใหม่มาก็ได้นะคะ หรือว่าดาวน์โหลดนะคะ เป็นไฟล์ .csv ก็ได้ พิมพ์คำตอบ หรือว่าลบการตอบกลับทั้งหมดนะคะ เพื่อนำฟอร์มไปใช้ใหม่ก็ได้ กดการยกเลิกการเชื่อมโยงแบบฟอร์มนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ หรือว่าเลือกปลายทางการตอบกลับก็ได้นะคะ ตรงนี้เนาะ ก็คือทำให้เราเนี่ยนะคะ สามารถใช้ข้อมูลนะคะ ได้อย่างหลากหลายเลย การดูข้อมูลก็ ทำได้นะคะ เป็นข้อมูลสรุป เป็นคำถาม หรือว่าการแยกรายการต่างๆ ก็ทำได้เช่นกันนะคะ ทีนี้ เราสามารถตั้งค่าตรงนี้ได้ด้วยค่ะ เรากดรูปเฟืองนะคะ หรือรูปเกียร์เนาะ บางคนเรียกเกียร์ บางคนเรียกเฟือง เรากดรูปเกียร์ตรงนี้นะคะ จากนั้นเนี่ย ตรงเนี้ย เราสามารถตั้งค่าให้คนอื่นนะคะ ที่ไม่ได้ใช้เมลของโรงเรียนของเราเนี่ย มาตอบได้นะคะ หรือว่าเมลองค์กรเนี่ยตอบได้ก็คือ กดตรงนี้ กดออกนะคะ กดออกเลย เขาก็จะใช้เมลอื่นๆนะคะ ที่เป็น Gmail ปกติ หรือว่าที่ไม่ใช่ Gmail ตอบได้เลยนะคะ เพราะว่ามันจะไม่มีการล็อกอินนะคะ เพื่อเข้ามาตอบแบบฟอร์ม เนาะ ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นสาธารณะนะคะ ก็คือไม่ต้องใส่เครื่องหมาย แต่ถ้าเราบอกว่าเราต้องการเก็บรวบรวมอีเมลนะคะ ของคนที่ตอบข้อมูลของเราเนี่ยนะคะ เรากดรวบรวมอีเมลนะคะ แล้วก็ถ้าต้องการให้เขานะคะ ตอบได้แค่ครั้งเดียว เราก็กดจำกัดการตอบเพียง1ครั้งนะคะ โดยเขาเนี่ยจะต้องลงชื่อ การเข้าใช้งานของ Google นะคะ ก็ต้องเป็นเมลของ Google เนาะ ถ้าเกิดว่าเราต้องการให้เขาแก้ไขนะคะ ข้อมูลคำตอบได้ก็กดแก้ไข นะคะ หรือว่าดูข้อมูลการตอบนะคะ หลังจากที่ส่งคำตอบแล้วก็ให้เขาดูตรงนี้ได้ด้วยเช่นกันนะคะ แล้วก็ติ๊กเครื่องหมายถูกไป อันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างนะคะของการตั้งค่า แล้วครูก็กดบันทึก อันนี้เนาะ อ่ะมันมีตั้งค่าอะไรอีกต่อไปตั้งค่าการนำเสนอนะคะ ตรงนี้ แล้วก็ตั้งค่าแบบทดสอบนะคะ ในกรณีที่เราทำเป็นแบบทดสอบเราก็ทำแบบนี้ก็ได้ นะคะ อ่ะ เราไม่ตั้งเนาะของเราเป็นแบบประเมิน กดบันทึกค่ะ ต่อไปนะคะเราสามารถกดส่งตรงนี้นะคะ เพื่อส่งอีเมลของแบบประเมินนี้นะคะ ไปเชิญเพื่อนนะคะ ที่มีอยู่ในอีเมลของเราเนี่ยนะคะ ให้ตอบแบบ ประเมินนะคะ ความพึงพอใจตรงนี้ด้วยก็ได้นะคะ หรือว่าเราจะเพิ่มผู้ทำงานร่วมกันตรงนี้ก็ได้ นะคะ เราสามารถกด เครื่องหมายลิงก์ตรงนี้นะคะ เพื่อแชร์ลิงก์ให้กับเพื่อนของเราในการตอบแบบสอบถามได้ ตรงนี้นะสำคัญนะคะ หรือว่าเราจะเอาลิงก์ตรงนี้นะคะ ไปโพสต์ไว้ในเว็บบล็อกของเราเพื่อให้เขาตอบแบบประเมินนะคะ จากนั้นนะคะ ถ้าตรงนี้ข้อมูลตรงนี้มันยาวเกินไป เราก็ตัดให้สั้นลงโดยการกด ตัด URL ให้สั้นลงนะคะ มันก็จะสั้นนะคะ เห็นไหมลิงก์มันสั้นลงค่ะ เราก็ก๊อปตรงนี้ไปได้เลย หรือจะกดคัดลอกตรงนี้ก็ได้นะคะ หรือจะกดแชร์ที่เป็น Facebook หรือว่า Twitter ก็ได้ค่ะ เราก็กดคัดลอกตรงนี้นะคะ แล้วก็ส่งลิงก์อันนี้ให้เพื่อนนะคะ สำหรับการตอบแบบฟอร์มนี้ ส่วนจุด 3 จุดตรงนี้นะคะ นักเรียนสามารถที่จะทำสำเนาแบบประเมินนี้ ในกรณีที่นักเรียนบอกว่านักเรียนมีเว็บบล็อกที่ 1 แล้วก็อยากจะทำแบบประเมินในเว็บบล็อกที่ 2 ด้วยก็กดทำสำเนาได้เลยนะคะ แต่ว่านักเรียนก็ต้องไปเปลี่ยนหัวข้อเรื่องนิดนึงนะคะ หรือว่า ทำงานนะคะ ในส่วนอื่นๆ ก็สามารถที่จะกำหนดการตั้งค่าตรงนี้ได้ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกับตรงนี้ที่อธิบายไปแล้วนะคะ ในบางส่วนเช่น การลบฟอร์มทิ้งนะคะ การทำสำเนา การรับลิงก์ที่กรอกข้อมูลไว้ล่วงหน้านะคะ หรือว่าการพิมพ์ แบบฟอร์มนะคะ การเพิ่มผู้ทำงานร่วมกันนะคะ การกำหนดส่วนเสริมหรือการตั้งค่าต่างๆ ก็ทำได้ในนี้ด้วยเช่นกันค่ะ ย้ำนะคะ ถ้ากดส่งแล้วต้องการส่งลิงก์ให้เพื่อนกดลิงก์ตรงนี้นะคะ แล้วตัดให้สั้นลง แล้วก็กดคัดลอกค่ะ เอาลิงก์นี้ค่ะให้เพื่อน เพื่อนจะสามารถทำงานของเราได้นะคะ ลอง test ดู ก็จะเป็นหน้าแบบประเมินความพึงพอใจตรงนี้นะคะ โอเคสำหรับวันนี้นะคะก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด Subscribe ให้กับห้องเรียนออนไลน์ครูบุ๋มด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ